เช็คงานร้อยหน่อยครับ ตัวนี้เป็นเอ่อโซนิกหกหกเก้าสี่ ไปพร้อมเปิด port บาวาโลหะผสม นะเป็นชุด kit กระเดื่องลูกปืน ตัวนี้เป็นแคมมุมพร้อมปัด ปรับนะครับตามสเปค อ่ะเดี๋ยวเราไปดู เช็คงานก่อนก่อนส่ง หลังจากเปิด port เสร็จแล้วเราต้องเช็คการรั่วซึมนะครับ เราก็จะยังไม่เจาะตาน้ำ นะต้องเช็คการรั่วซึมให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปเจาะทางน้ำอีกทีหนึ่ง เช็คแบบช่างบ้านๆนะครับ ก็สายยางธรรมดานี่แหละ อ่ะเปิดน้ำนะครับ โอเค มาดูช่อง port ช่อง port ไอเสียก่อนนะ หลังจากเปิด port เสร็จแล้วมีการรั่วซึมไหม ใต้บ่าวาล์วรอบบ่าวาล์ว แล้วก็รอบช่อง port ครับ ไอเสียไม่รั่วไม่ซึมนะ เรามาดู ไอ ดี สำคัญ ไอ ดี เนี่ยจะชอบทะลุนะครับโดยเฉพาะฝั่งนี้ นะครับก็ให้ดูว่า มีการรั่วซึมไหมเป็นเม็ดน้ำนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับ ใต้บ่าวาล์วรอบบ่าวาล์วแล้วก็ที่ช่อง port ก็โอเคนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะ ก็ถือว่า ตรงนี้ค่อนข้างจบ นะครับเดี๋ยวเราก็ เช็คบ่าวาล์วอีกรอบนึงการรั่วซึมของบ่าวาล์วที่หน้าใบวาล์วโอ้ ขอโทษ โอเคตรงนี้ผ่านนะครับ ถือว่าผ่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งงานให้โซนิกหกชักสิบสี่ชุดคิดกระเดื่องลูกปืนครับขอบคุณครับ